สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง TOPTIMEMIND นะครับวันนี้ผมปามาแอวสวนส้มนะครับสวนส้มอำเภอฝางนะครับ มีวิธีการดูแลวิธีการปลูกจะได้เดี๋ยวเราปากันไปดูเลยครับเราไปดูกันเลยไปดูกันเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ดูช่อง TOPTIMEMIND นะครับวันนี้ผมปามาแอวสวนส้มนะครับที่ตั้งบ้านผมได้ปลูกไว้นะครับ เป็นพืชตั้งบ้านที่สร้างรายได้เป็นรายปีนะครับและเป็นพืชที่ค่อนข้างจะนิยมปลูกในพื้นที่ที่ผมอยู่นะครับเป็นพื้นที่อำเภอฝางนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะปลูกส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่บ้านผมได้ปลูกไว้อยู่ประมาณ1งานนะครับเพื่อเป็นพืชสร้างผลผลิตหรือว่าสร้างรายได้รายปีนะครับ ก่อนอื่นผมแนะนำเรื่องเกี่ยวกับส้มก่อนนะครับส้ม ที่ปลูกนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ2ปีนะครับกว่าจะให้ผลได้ ครั้งแรกนะครับแต่ มันจะมีเกี่ยวกับ เรื่องการดูแลรักษาตัวบางคนอาจจะ2ปี3ปีนะครับแต่จะให้ผลผลิตของเราทุกๆปีหรือรายปีนะครับ ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับแต่เรื่องราคาของส้มเป็นได ราคาของส้มค่อนข้างจะขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะครับช่วงเทศกาลต่างๆนะครับ ส้มส่วนมากจะออกอยู่ในช่วงตอนพฤศจิกานะครับจนถึงช่วง กุมภานะครับจะเป็นส้มปีที่เรียกว่าส้มปีว่าส้มที่มันออกเป็น แกนสีเหลืองๆส้มๆนะครับแต่นะครับ ส้มปีมันก็จะเป็นรุ่นนี้แหละครับ อีก กว่าจะได้ส้มรุ่นนั้นนะครับต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 10-11 เดือนนะครับกว่าส้มเราจะได้รุ่นนั้นขึ้นมา แจ้ว่า ออกหน่วยแล้ว 4-5 เดือนเก็บเกี่ยวนะครับส้มใช้ระยะเวลาเกือบ 10-11 เดือนนะครับกว่าจะได้เก็บเกี่ยวเป็นส้มนะครับ ส้มทางบ้านของเรานะครับจะเป็นส้มที่เอาปลูกไว้เป็นพืชรายปีเป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมไปแนะนำหรือว่าคลิปวิดีโอแรกๆที่ผมพาไปดูสวนเนาะ ก็มีส้มนี่แหละเป็น พืชรายปีแล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งที่ ในฟาร์มหรือว่าในสวนของผมปลูกคือลำไยนะครับ เป็นพืชรายปีเหมือนกัน แล้วก็จะมีพวกพืชรายวันอย่างต่างๆครับถ้าใคร เคยดูคลิปนั้นมานะครับ แล้วก็ส้มมีวิธีการดูแลรักษาก็ หลักๆก็ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับแต่จะมีเรื่องพวกแมลงนะครับ แมลงที่เกี่ยวกับส้มหรือว่าแมลงที่ ค่อนข้างจะมา สร้างความเสียหายให้กับส้มนะครับ ก็จะเป็นพวกเพลี้ยไฟพวกไรนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าฝนจะอี้นะครับ ก็จะมีพวกเชื้อราต่างๆนะครับ ว่าราข้าวคั่วอย่างต่างๆนะครับ ส้มเป็นพืชที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟในเรื่องธาตุอาหารต่างๆตัวเหมือนกับพวกตระกูลมะนาวนะครับ แต่ข้อดีของมันก็ มีอยู่หลายอย่างนะครับ มันจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ มันไม่ใช่มีแค่รุ่นเดียวนะครับ ที่จริงทั้งปีเราไม่ได้เก็บแค่รุ่นเดียว มันจะมีรุ่น2รุ่น3ตัว ทำให้เราได้รายได้ทั้งปีอาจจะรอบ2รอบได้เลยนะครับ ถ้า พอดีกับช่วงเวลาที่ ผลผลิตหรือว่าราคาที่ดีนี่ก็ถือว่าได้รายได้พอสมควรเลยนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีแรกๆครับที่ ส้มของผม จะเริ่มเก็บออกไปขาย <laughs> ครับทุกปีที่ผ่านมานี่คือปลูกไว้เพื่อให้ลูกชายผมเอาไปกินนะครับ ตอนปีที่แล้วก็เริ่มเหลือกินละ เขาก็เริ่มเอาไปจำหน่าย ในขายแถวหมู่บ้านนะครับ ก็มีมาเยอะนะครับ มีอยู่ประมาณสัก 10-30 กว่าต้นเองที่ปลูกอยู่บ้านนะครับ ไปได้ไหมครับ เรามาดูเรื่องส้มแล้ว มีความรู้มามากกับน้อยนะครับ ที่ผมแนะนำให้ฟังนะครับ หรือว่าใครเคยปลูกแล้วครับ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ มาว่า ส้ม หรือว่าส้มตระกูลอื่นๆนะครับ เพราะว่าส้มหลายๆที่นะครับ มันก็จะมีหลายๆพันธุ์เนาะ แต่ข้างบนนี่ส่วนมากจะเป็นปลูกพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ รสชาติของพันธุ์สายน้ำผึ้งมันจะเป็นออก เปรี้ยวน้อยๆนะครับ อมหวานคล้ายๆน้ำผึ้งครับ ไม่ได้หวานโดดๆเลยนะครับ มันจะมีค่อนข้าง จะมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวของมันนะครับ ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราพาไปดูแปลง ของสวนส้มนะครับ ที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นแปลงสวนส้มที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ จะสังเกตดูได้นะครับ ว่ามันจะมีลำไยอยู่ ว่าผสมผสานกันนะครับ มานี่ครับ ผลผลิตส้มสายน้ำผึ้งนะครับ มาโฟกัสก่อนนี่ ส้มสายน้ำผึ้งของเรา แต่ลำไยตรงนี้ผมจะตัดออกแล้วครับ เพราะว่าผมจะปลูกโซนนี้จะเป็นโซนส้มสายน้ำผึ้งเลยครับ อันนี้ก็เป็นส้มที่ปลูกใหม่นะครับ ระยะก็อาจจะประมาณสัก1ปีนะครับ มาปลูกไว้ที่จริงต้นแรกๆนี่ก็มีแค่ไม่กี่ต้นครับ ที่ให้ผลผลิตอยู่ตอนนี้เนาะ ครับ ครับเป็นแปลงสวนส้ม มีเรื่อยๆนะครับ แต่ ส้มหลักๆนะครับ ที่ว่าเป็นส้มปีนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ ตอนนี้ลูกก็เท่ากับมะนาวละ ครับ ส้ม ใกล้แล้วครับ มันมีเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆก็มีครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่อง TOPTIMEMIND นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีอะไรอย่างติชมหรือว่ามีอะไรอย่างสอบถามได้นะครับตังคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ